มาครบ110หน่วย4ตัว สูตรที่7สำหรับคนที่อยากรวย3ตัวตรง3ตัวโต๊ดที่นี่มีปักหลักให้ ทั้ง3หลัก คัดดีๆอย่าขี้เกียจครับมีสิทธิ์ถูก อาจจะถูกบ่อยด้วยซ้ำนะ อาจารย์ทำสูตรให้ดูง่ายๆขยายตัวหนังสือ ขยาย จนทุกคนเห็นจะแจ้ง ยาวใหญ่ ขนเยอะ บางคนคิดลึกอีกแล้ว มาอีกแล้วยาวใหญ่ขนเยอะ ไม่เป็นอย่างนี้จริงๆครับ ยาวคือสถิติ300งวดก็ยังทำได้ ใหญ่ คือ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเต็มจอเห็นไหมครับ ใหญ่ใหญ่แค่ไหนก็ได้ ขนเยอะ ไม่เคยกวนยังไงไม่ใช่ขนนั่นขนมาเยอะๆทีละหมื่นสูตร30,000สูตร นี่แหละครับคำที่ว่า ยาวใหญ่ ขนเยอะ พูดอะไรอยู่นั่นเนี่ยเอาสักทีที โอเคครับ สูตรที่7งวดที่1ออก605มี0มี6บนล่าง เลย งวดที่2ออก530มี0 งวดที่3เด่น ออก453มา4งวดที่4ออก782อุ๊ยเลื่อนไปเลยมา2งวดที่5 4 7 8มา4มา8งวดที่6ออก812มีครับแน่นๆเลยข้อมูลนะ มี8มี1มี2ของอาจารย์เต็มๆเน้นๆภาพสีเสียงชัดเจน ใครบอกดูไม่รู้เรื่องดูไม่เข้าใจ ก็ให้ไปโรยแป้ง ขูดต้นตะเคียนทอง ฮ่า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  เจ้าแม่บอกแสบตูดหมดแล้วพวกนี้มันขูดกูทุกงวด นอนจามทุกคืนไม่รู้เอาแป้งหายอะไรมาทาใส่กู เจ้าแม่บ่นนะครับ งวดที่7ออก202สีสันสวยงาม งวดที่8ออก4 4 6มาทั้ง4มาทั้ง6 6ไม่6ก็ดูรู้ว่าจริง ออกจริงๆงวดที่9ออก9 5 1มีทั้ง9มีทั้ง5มีทั้ง1เนี่ยครับ ผ่านจะมี ตัวนั่นด้วยทีเนี่ย หลักพันด้วยนะ4ตัวนี้บางทีเป็นหวยชุดไปเลยก็มีนะ แต่มันสลับหลัก951มาครบ งวดที่10 990เลขที่ออกนะครับ มีเลข9เลข0ครบ งวดที่11สูตรที่7ยับไม่ยับเดี๋ยวก็รู้กันครับ สูตรที่7นะ เด่น1 4 5 7 แจ่มแจ้งแดงแจ๋ตัวใหญ่สีเข้ม สบายตา ชอบสูตรไหน หรือจะใช้วิธีชน หรือยังไง รัฐบาลไทย มาครบ110หน่วย4ตัว แอ๊ดเทวดา สูตรที่7โอเคนะครับ7สูตรนี้เรามาลุ้นกันว่า จะมาสูตรไหนครบ3ตัว หรือมาไม่ครบแต่ว่าผสมปนเปกันแล้วได้ครบข้อมูลแน่น จริงๆ เดี๋ยวจะมีสูตรยาวใหญ่ ขนเยอะ มาให้ชม ใครอยากชมบ้าง บางคนคิดว่าเอาอีกแล้ว มันเริ่มอุบาทอีกแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันเป็นชื่อ แสดงถึงพลังของสูตร ตัวเลขที่ใหญ่ ยาว ขนเยอะ สั้นๆง่ายๆ แต่ได้ตังค์1457นี่ก็ สั้นๆง่ายๆ แต่ได้เงิน ชอบหรือไม่ ถ้าชอบคอมเมนต์กันเยอะๆครับ อย่าทำเป็นใบ้อย่าทำเป็นพูดไม่ได้ อย่าทำเป็นมือหงิกมืองอ อย่าดูแต่ตา อย่าบอกว่าตามองไม่เห็นอีกนะ ให้ยายมองแทน โอเคครับเดี๋ยวพบกับสูตร อื่นๆอีก อย่าลืมนะครับสมัครเป็นสมาชิกได้เลย มี600 1,500ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรือจะรีปายก็มีนะครับ จะสมัครเป็นรีปายก็ แอดไลน์ มาได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวนึกอะไรออกเดี๋ยวก็จะโพสต์อีก ถ้าใครนึกออกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สูตรที่1ถึงสูตรที่7แล้วตอนนี้ หวังว่าทุกคนคงจะมีความหวังขึ้นมาบ้าง ยังมีสูตรอีกครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดู ตอนนี้สรุปห้อง VIP ก่อนใครอยากได้เลข ก่อนเร็วก่อนก็รายปีครับโพสต์แล้วตอนนี้เกือบ เสร็จละ ส่วนราย600 1,500นี่จะมาก่อน600นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ขอให้รวยอาจารย์ก็จะทำให้เต็มที่ครับ ในห้อง VIP และก็ทุกห้อง4ห้องหัวใจครับผม